อุ้ยมันงามมากเลยเนาะ
ยังกระปุกอะ
เฮ้ยมันแบบสวยโอ้ยบีภาพนี้ต้อง
พี่ปาดูขานี้ดิ
ภาพนี้ต้องขยาย
พี่ปาดูขานี้ดิ
ขาอ้วนมากเลยบี
ดูป้าเดี๋ยวจะดึงให้ดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
เดี๋ยวพี่พี่พี่ดูขา มาดูขาก่อน
ดูขา เดี๋ยวจะให้ดู
ขาใหญ่โห
แหวก โอ้โห
แบบนี้แหละอร่อยบี
พี่ปาดู
แบบนี้เลยอร่อย
โอ้โห
โอ้บีพี่ขอแต่ทั้งนั้นน่ะ
อ่ะได้
ต้องแย่งกันอุ้ยแต่ว่ามันสวยมากเลยนะ
ให้เดี๋ยวบีเอานี้ให้ พี่ปาเดี๋ยวบีเอานี้ดู
ดอกเล็กๆแล้วก็ขาใหญ่ๆ
ดู ดูนะ โอ้
เฮ้ยไซส์ไซส์เหมือนอันนี้ของบีอันเนี้ยพี่แต่ความสั้นความยาวน่ะไม่ได้ความยาวอันนี้อันนี้พี่สั้นลงมานิดนึง
สวย เหรอ ความสั้นเออใช่เด็ก โอเค ไปไปไป โอ้ มันเหมือนมีอะไรเจาะหัวค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะโอ้ดูหัวสวัสดีค่ะสวัสดีวันวันดีๆนะคะอีกวันหนึ่งที่เราจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดข้างในวันนี้บี้มากับพี่ปาแต่พี่ปาอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเห็ดดำกันนะคะขออภัยถ้าแสงเพราะวันนี้อากาศดีมากอยากจะเห็นแสงแดดทุกคนเพราะว่านานๆทีได้เจอแสงแดดทีเนาะอืม ไปค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดดำเราไม่รู้ว่าจะได้กี่ตะกร้านะทุกคน ถึงจะแดดนะแต่ว่าอากาศเย็นๆนะคะ ลุยกันเลยจ้ะ เดี๋ยวหาก่อนทั้งนั้นอ่ะโอ้ ตาก็ไหลเนี่ยเพราะว่ามันแดดแล้วก็มันก็ล่มแล้วมันก็แดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ไปค่ะ แอบมองหาพี่ปานางอยู่ไหนก็ไม่รู้ ทุกคนอันนี้กลุ่มแรกนะคะกลุ่มแรกมันเหมือนมีคนมาทุกคนดูรอยเท้า นี่รอยเท้าคนชัดๆเลยเนี่ยดู แต่ว่าก่อนหน้านี้บีคิดว่าตอนที่เขามาหา เห็ดมันยังไม่ออก เฮ้ย ทุกคนมีคนมาเก็บไปแล้วค่ะเดี๋ยวดู จริงๆดูเขาตัดไปแล้วนี่เห็นไหม อืมเนี่ย มีคนเก็บไปแล้ว โอ้ยเรามาช้ากว่าเขาอ่ะ โอ้ย แล้วเราจะได้ไหมวันนี้แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยค่ะ โอ้ย อันเนี้ยโดนเหยียบไป ดูค่ะ โดนเหยียบไป เสียดายอืม สี่ดอกแรกค่ะ <laughs> แล้วก็นี่ อู้อันนี้ขา อู้ ดูค่ะ ความขา โอ้โห ดู มันขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็ได้ขาใหญ่มาก แล้วก็นี่ ทุกคนมันกำลังจะขึ้นเนาะดูค่ะ ดอกเล็กๆน้อยๆอ่ะเพียบเลย ดูข้างหน้าอีกนี่ ใช่หมดเลย นะคะ ขาก็จะยาวๆเหมือนเดิม เนี่ยรอยคนตัดไปนี่เห็นไหม นี่ แล้วก็นี่ฝั่งซ้ายนี่ อ๋อเนี่ยข้างตะกร้า นี่ ลงมา อยู่นี่ มีนิดหน่อยพี่ปามีคนมาเก็บไปแล้วอ่ะ มีคนมาเก็บไปละ มาเก็บฝั่งนี้ นี่ นี่ โอ๊ย ทำไมเห็ดขึ้นอะไรอย่างนี้ล่ะ วันนี้ขึ้นลา อันนี้ค่ะ ลงมา มีให้เก็บอยู่เนี่ย ลงมา เนี่ยพี่ปาเดินลงไปเนี่ย นี่
ทาเยอะแน่น้ำลายน้ำลายไหลน้ำตาไหล
อะไร
ยาหมอกเข้าตา
เออใช่ยาหม่องเข้าตา
แล้วประกอบลมมันพัดเข้า
ใช่ แสบตาเลยเนี่ย เรากลัวไอ้นี่ไงเหาปลาทุกคนก็เลย ทายาหม่องมาทายาหม่องพี่ปาโอ้แสบตามากตอนนี้ ลมพัดเข้าอีกโอ้ยได้ อันนี้ก็จะเอาลงที่เดิมนะเนี่ยเพราะมันเป็นเชื้อมันเนี่ยค่ะ จับลง เออนั่นแหละเดินลงไป นี่ไปเจออีกนี่ ใหญ่อยู่นะเนี่ยดู สวยมาก ตัดขา นี่นี่ นี่ค่ะ โอ้ทุกคนตรงนี้เยอะเลยเดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวบีเขาโอ้ยดูรอยคนเหยียบ เหยียบเห็ดไปเลยอ่ะ ตรงนี้มีมอสอะแต่ขาสั้นเนาะ นี่นะ อันนี้ได้เปล่า อุ้ยเน่า อุ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆกระเถิบไป โอ้ยดูทุกคนดูเขามาตัด รอย <laughs> รอยคนตัดนี่น่าจะสักประมาณกี่วันน่ะ เมื่อวานมั้ง ฟินตัดแบบเนี้ย ไม่ค่อยทนุถนอมเท่าไหร่ นี่ เห็นไหมรอยเขาตัด ทั้งตัดทั้งดึงแสดงว่าตรงเนี้ยเยอะมากเลยตอนที่เขามาเจอ รอยเหยียบตรงนี้เละเลยอ่ะโอ้ยนี่แต่ก็ยังเหลือดอกหนึ่งไว้ นี่ อ่ะน้ำมูกเริ่มมานี่เริ่มเย็น อุ้ยตรงนี้เขาเหยียบเละมากเลยทุกคน โอ้ยดูเละไปหมดเลย ดูเดี๋ยวเราก็จะมาตามเก็บ ตามรอยของเขา นี่ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โหแต่ข้างหน้าสวยมากดู สวย นี่แต่ตรงเนี้ยก็ได้อยู่เนี่ยตรงเนี้ยก็ได้อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย เนี่ยเพิ่มความเก็บยากเข้าไปอีกอันเนี้ยมันจะตัดให้ขาดเนาะ เนี่ยพี่ชอบเห็ดที่มันเป็นดอกแบบเนี้ยทุกคนเนี่ยดอกหยักๆแบบเนี้ย ชอบชอบนี่นะ นี่ค่ะ อืม มันต้องค่อยๆดึงจริงเพราะว่าขาดนะเนี่ย ค่อยๆแทรกตัวออกมาจากไอ้นี่ โอ้โหดอกขาด นี่ค่ะ ย้ายมาฝั่งขวา น้ำมูกไหลรัวๆจ้ะ มันจะมีอีกดอกคว่ำเนาะที่พี่บอกว่าไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็เก็บได้นี่ดู ตอนแรกเหมือนดอกนิดเดียวไหมแต่พอล้วงลงไปนี่ขายาว แล้วก็ไอ้ที่มันกำลังออกอ่ะอีกเยอะเลยทุกคน จริงๆมันก็ยังไม่ถึงหน้าเขาออกอะเนาะเพราะว่า ทุกอย่างปีนี้แบบเร็วมาก ออกเร็วมาก นี่ค่ะดูขา ขาสวยเนาะ นี่แล้วก็อันนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ได้อยู่ เดินลงมาพี่ปา พี่ปาตรงเนี้ยคนเหยียบเละเลย ตรงเนี้ย ใช่ ไม่รู้อ่ะ แสดงว่าเป็นคนแก่มาเก็บหรือเปล่า มองไม่ค่อยเห็นไง จริงๆ พ่อ เอาไปรวมกัน นี่ แล้วก็นี่ อุ้ย
โอ้ตรงนี้เยอะอยู่ ตรงนี้เยอะอยู่เนี่ย ดอกเล็กกำลังโตนี่ปลา ฮ่า บีไม่ค่อยชอบตั้งกล้องเก็บเท่าไหร่ชอบแบบเนี้ยให้มันอยู่
อรรถรสในการเก็บไปด้วย เหมือนทุกคนดึงไปด้วยอ่ะ เออ ดูดอกเล็กๆเพียบเลย เห็นไหมจะเอาไว้ก่อน อุ้ยหนาว หนาวหนาว ลมแรงมากเลยทุกคนคงได้ยินเสียงนะ โอ้โห หนาว อืม อ่ะ อ่ะ เอานี่ไง กำลังจะบอก อ่ะ เดี๋ยวเราไปตัดกันนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปตัดกันดีกว่าทั้งนั้นนะ เนี่ย
เนี่ยแต่ดอกก็
ใช่
ดอกก็
นี่
เขาบอกว่า รสชาติมันไม่สดเหมือนอยู่เมืองไทยเมืองไทยมันสดกว่าแล้วมันรสชาติอร่อยกว่า
ใช่ ยูซี่บอกว่ารสชาติมันเหมือนดิน เขาเลยไม่ค่อยชอบ เออ โอ้โห ดูตรงนี้สวยมาก ตัด
นี่ทุกคนโอ้โห นี่จ้ะ สวยงาม นี่นะ หญ้านี่เต็มไปหมดโอ้ยขาเขาอะขาอวบเนี่ยดูว่าขาอวบเนี่ยขาสั้นๆอวบๆน่ากิน นี่ โอ้ยสวย รับสมัครมือตัด ไปดูคลิปเนาะที่สวีเดนเนี่ยเพิ่งจะเห็ดเห็ดผึ้งหวานออกอะแอบงงนะเนี่ยเอ้ย แต่ที่ฟินแลนด์ทำไมไปแล้วไปเลยล่ะ พี่ติ๊กยังแอบบอกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะมีเห็ดผึ้งหวานอีกรอบนึงเดี๋ยวเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไปแล้วไปเลยเพราะว่าอะไรมันไม่ร้อนไงทุกคนหนาวไปเลยถึงแดดจะออกหนาวนี่หมายถึงว่า สิบหกสิบเจ็ดองศานะ เพราะว่าถ้าถ้าขนาดเนี้ยมันก็เย็นไงไอเห็ดผึ้งหวานมันไม่ชอบความเย็นนะเนาะเขาชอบความอบอุ่นนี่ทุกคนโอ้โหนี่จ้ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยเละ
ขา อืม ความสวยก็ได้อยู่นี่ค่ะอ้าวกล้องเอียง ขออภัยค่ะ กล้องรุ่นขาหนีบก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นี่พี่ปาอยู่ข้างหน้าบีนุ่น นี่เก็บลงไปที่เดียวกันหมดเลยเนี่ยดูทุกคนดูสวยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าดอกนี้จะขายาวหรือเปล่าดูค่ะ โอ้โหดู เออ โอเค โอเค พี่ปาบอกตรงนู้นเยอะนู่นนางนั่งเก็บตรงนั้น ตรงนี้ก็เยอะ ยิ้มออกแล้ว โอ้โหดู นี่แล้วก็นี่ เห็นไหมดูเห็นข้างบนแค่นิดเดียวดูขา ต้องล้วงไปลึกๆเลยเลย โอ้โห ดู นี่นี่ เห็นแวบแวบ แวบแวบ แล้วก็นี่นี่ อุ้ย แล้วฝั่งนี้นี่ นู่น นี่นู่นทุกคนดูข้างใน ใต้ต้นไม้อะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะ ความมอสนี่แบบโอ้ย เต็มสิบไหมคะ ความมอสสวยมาก นี่ค่ะ ดอกเบลอ ฟินไหม แล้วก็นี่ ฟินไหม โอ้โห ความฟิน มีไหมพี่ปา ดู ซ้ายและขวาเนี่ยบีเห็นพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่ไม่เก็บนี่ มองไม่เห็นนะที มองไม่เห็นละสินี่ อุ้ยไปเอาดอกนั้นก่อน ดอกนี้สวยพี่ปาดู <laughs> นี่ ขอยาว โอ้โห ดูพี่ปา อุ้ยไปแย่งก่อนนะข้างหน้าดอกนึง
เอาไปเลย
เอาเหรอ
ไม่เอาไปเลย ถ้ามันมีพอได้เก็บเก็บไปเลยพี่ไม่แย่งหรอก ถ้าเห็ดถ้าเห็ดทุกหวานพี่ชอบแย่งอยู่
เออใช่เราไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะเนี่ยเนาะอุ้ยพี่ปาเอาดอกข้างนี่ข้างหน้าหน่อยเนี่ยสวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ ขาหนีบไม่ว่าง
เอาเหรอ เอาหน่อยนะนั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย ดูเนี่ยข้างหลังต้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
สวยมากเลยอ่ะใช่
สวยสวยสวย ต้นสวยมาก
แย่งพี่ปาก่อนนะเนี่ย
เราไม่ค่อยแย่งเห็ดดำกันเพราะเห็ดดำมันเยอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ถ้าเห็ด ถ้าเห็ดพึ่งหวานนี่โอ้ยไม่ได้นะ
กรีดแตกเลยบี้เห็นก่อน
ก็ไม่อยากแบ่งด้วย
โอ้
เขานางสั้นเขาเป็นขวด
ดู ดู ข้างใน ข้างใน โอ้โหยังกระดอกไม้ บีเห็นบีเห็นกลุ่มนั้นดูดิ ข้างหน้า นั่นน่ะ
พี่ที่เห็นอันเดียวกันป่ะ
เหรอ
ไม่ไม่อันนั้นป่ะ
ใช่เนี่ย
เอาไปเอาเลยไปเอาเลย พี่ไม่แย่ง
พี่ปาไปฝั่งซ้ายบีจะไปฝั่งขวาเนี่ย
ซ้ายดูอ่ะพี่ตรงไหนเออ
เนี่ย บีเห็นตรงนั้นด้วยแต่ว่าพี่ให้พี่ปาไป
เออโอเค
นี่บีไปฝั่งขวาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
พอมาแถวนี้มันเริ่มมีนะฝั่งนั้นไม่มีนะพี่
ใช่ บีคิดว่าเขาคงเดินมาไม่ถึงไหม แต่ก็เห็นรอยเท้าอยู่นะ โอ้ยสวยมาก
เดี๋ยวถ่ายกันมันสวยเนาะ
สวยมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดูหนูพี่ปา ถ่ายอยู่ข้างหน้านุ่น มันสวยมาก
ดอกมันเป้งมากเลยดูดู
ดูใช่ใช่ดู
ดู
โอ้สวยมากเลย
พี่สะออนโอ้ย
พี่ปาอย่าเหยียบนะดูใช่
บีบีมันสวย
สวยมาก อุ้ยบีเห็นอีกกลุ่มนึงละ
เฮ้ยบีมันมันตั้งแบบ
ข้างหน้าใช่
สง่าผ่าเผยมากเลยดูดิโอ้โห
นู่นฝั่งนู้น อุ้ยสวย
เฮ้ยดอกมันเป้งมากเลย
ใช่เดี๋ยวบีจะเก็บ
ดึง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 
เดี๋ยวบีจะเก็บรวมกันอย่างนี้โอ้โหดู
เฮ้ยเยอะมากเลยบีดูดิเหมือนบาทไหมเนี่ยมันเหมือนบาทไหม
ประภา ยใช่ วันนี้ต้องเอากล้องมือถือถ่ายเพราะมันชัดกว่า เลย
เฮ้ยมันสวยว่ะบีดูดิดอกใหญ่ๆ
ดู ดูค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัด
ถ้า ถ้าขึ้นแบบเนี้ยมันมันน่าเก็บมากเลย
ใช่
มันแบบอลังการมากเลยบี
นี่ ดู โอ้ย
พี่พี่สะออนแบบบี
สวยมาก
เออมันต้น
เนอะ
คือมันขึ้นสวยอ่ะ
พี่ปาดูกลุ่มนั้นดิพี่ยังไม่เห็นนะดิเนี่ยฝั่งขวาอย่าเพิ่งเดินไปเดี๋ยวเหยียบพี่บาเหยียบแล้วนั่นน่ะ
ชอบอ่ะ ไหนพี่ไม่เห็น ยังไอ้อะไรอะไรอะไร
ใช่เหยียบ ก็บอกแล้ว
ไม่ได้เหยียบแต่ว่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ เฮ้ย
อุ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ละบี
ปลอดภัยดูค่ะ
ดูมันเหมือนเห็ดไอ้นั่นน่ะเออก็เห็ดน้ำหมากกันแหละแต่แต่ไม่น่ากิน
อืม เออ นี่
เอาดอกนี้ก่อนแล้วกันมองนานแล้ว
ไปกลับไปถิ่นเลย
เออกับ อุ้ยอยากเก็บจุ่มนี้มากเลย
ไม่ให้เก็บ
<laughs> พี่บอกไม่เก็บ
ถ้ากลุ่มงามใช่ถ้ากลุ่มงาม
โอ้ยกลุ่มบีสวยกว่าของพี่อ่ะ
กลุ่มพี่ก็สวย
ไหนโอ้เดี๋ยวเกิดเหยียบตรงนี้ก็โอ้โหที่เพื่อนๆจ้ามันสวยไปหมดเลย
อืม คุณ
เฮ้ยมันโอ้โหต้องระวังนี่เผื่อเผื่อโดนขาตัวเองว่าเอ้ยเผื่อเหยียบนะเนี่ย
โอ้โห นี่เลย ฟิน นี่ดูโอ้ยฟินมากเลยตรงเนี้ย อืมนี่จ้ะ ฟินมาก
นานมากเลยถ่ายเพื่อนดูก่อนเดี๋ยวค่อยนั่ง
ฟิน
ตรงนี้อันนี้อันนี้ก็เป็น
โอ้โหทุกคน
กลุ่มหนึ่งแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคุณถึงมีเยอะมากเลย
นี่ มา มาเก็บด้วยกันโอ้
นี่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 
ดูทุกคนช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยค่ะเอื้อมมือมาดึงหน่อยดู โอ้โห อืม นี่ โอ้โห สวยมากไอ้นี่ค่ะ
ข้างหน้าโอ้เดินไปอีกก็มีอีก
ใช่ไงบีมองเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนั่งเก็บแล้วทีนี้
เออต้องเก็บแล้ว
เห็นเยอะแล้วเอานี่เก็บ
เดินนี่ต้องระวังเลยนะ
เออเดินระวังเหยียบสงสารเห็ดที่สวย
ใช่สงสารเห็ดเพราะว่าเขาสวยมากเดี๋ยว โอ้ยกลุ่มข้างหน้าต้องไปอีกแล้ว คันนี้สองถังจะเหลือไหมเนี่ยพี่ปาเอ้ย
ตะกร้านี่ก็พอแล้ว
เหรอ อุ้ย ดูข้างในโอ้โห โอ้โหความมอสเนาะ
เออมดมันนิ่มแล้วก็มันมันอมน้ำมันแล้วมันอันนี้ได้นะ
มอสสวยมากโอ้ย ขายาวมากโอ้ยดูนิดเดียวก็หักเนาะเปราะมาก เห็ดใจเสาะมากเลยอะโอ้ย โอ้โหพี่ปาโอ้ยสวย
ฮะ สวยมากเลยนะบีแบบ
สวย สวยมากโอ้ยสวยมากคือมันแบบ
อลังการมากเลย โอ้ยมันสวยมันสวยไปหมดเลยอะพี่
เนาะ ทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะ
พี่มองแล้วแบบพี่เพลินเพลินมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยตายแล้ว ดู สวย บีจะบีชอบดึงขาดึงเบียร์ บีชอบ
ดึงออกมาแล้วก็ตัดดิ
ใช่บีชอบลุ้นไงว่าขามันยาวเปล่า
ขายาวอันนั้นใช่อยู่ดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดก็ได้
อืม
อ่ะแล้วแต่ถนัดใครถนัดมันบางคนอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งในการเก็บเห็ดเนาะ
นี่ ก็แล้วแต่ ใช่ ใช
บางคน่ก็อาจจะชอบอีกแบบหนึ่ง
ใครชอบแบบไหนก็
แต่เอาจริง ๆ แล้วก็เอาที่คน
นี่แหละเอาที่ถนัดอ่ะ
ที่ที่ตัวเองถนัดที่สุดนั่นแหละเพื่อนๆแต่เราก็ถนัดหลายแบบอยู่นะ
เออ
ถนัด
เราถนัดดึงไง
ดึงได้ตัดบางครั้ง
เราเป็นขาดึง
อันนี้มันแล้วแต่อารมณ์เลยนะพี่ของพี่แล้วแต่อารมณ์อารมณ์บางครั้งพี่ก็ดึงบางครั้งพี่ก็
ไม่แล้วแต่อารมณ์ละเบียร์ชอบดึง
หักขามัน <laughs> อยากเก็บตัวนั้นมากเลย
อุ้ยอยากเก็บตรงนี้มากเลยอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะพี่ก็พูดถึงนั่นน่ะแหละอันนี้แหละ
อะไร
พี่เก็บก่อนนะไม่ดีสวยมากเลย
<laughs> กลัวบางคนกลัวพี่เก็บอ่ะ
พี่ขอ
บางคนกลัวพี่เก็บดู
พี่ขอย่องไปเก็บข้างหน้าก่อน
เก็บเลยดู
มันสวยไงดูดิ
โอ้โหสวยมากเลยพี่ปาดู โอ้ย พี่ปาเอาหน้าเอาหน้าลงมาอย่างเงี้ยหน่อยข้างล่างอ่ะเดี๋ยวบีจะแชะรูปให้
จ้ะ เอาหน้าเลยเหรอ
เอาหน้าพี่ลงมาอย่างเงี้ย
มันจะเห็นไหมล่ะหน้า
เห็นเห็นเนี่ย
โอ้ตายแล้ว <laughs> ลงทุนมาเลย
เออใช่
ไม่เห็นเห็นแล้วต้องโอเคด้วยนะ
เห็น เห็น โอเคเลยอ่ะ
เออสวย
โอ้ย เพลินเลยอืม เก็บต่อเพลินเลย ค่ะ นี่ ขณะที่เก็บตาก็มองที่อื่นไงเอ้ย
ใช่ตาเหลือบไปก่อน
กล้องมันก็เลยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ <laughs> นี่โอ้โหตรงนี้สวย สวยโอ้โหพี่ปาฟินเลยอะ พี่ปาเขายังเก็บไม่มาถึงตรงนี้เนาะ
ใครพี่เหรอ
ยังไม่มีคนลอยลอยเท้าเดินมา
เออใช่ใช่ตรงนี้ไม่มีคนเหยียบ
ใช่
แสดงว่าเขาสุดอยู่แค่ตรงนั้นน่ะพี่ว่านะ
ใช่เพราะว่าเขาเต็มตะกร้าไงเขาก็เลยกลับ
อืม
อืมตรงเนี้ยคือแบบไม่มีรอยเหยียบเลย โอ้โห นี่จ้ะฟินมาก
อืม
เอาให้สุดไปให้สุด ขอบคุณนะที่ฝนไม่ตกวันนี้เนาะเมื่อวานฝนตก
มันพอน้ำแล้วเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานตกเยอะแล้ว
ใช่ พี่ปาดูในป่านี้ดิ
ขอคนแบบไอ้คนรักเห็ดมาเก็บเห็ดมั่ง
พี่ปาเห็นไหมในป่าเนี่ยดูดิ
โอ้ย เออไม่ได้มองเลยนะ
<laughs> จริงเหรอโอ้โหบีมองตะเวนหมดแล้วบีอะ
ใช่ ไม่ไม่ พี่พี่ป่าเพราะว่านี่โอ้
ใช่ ดู บีพาทุกคนเข้ามาในป่านะเนี่ยดู ป่าข้างหน้านี่แหละดู โอ้โห ยังกระปลูกอะ
เออสวย
โอ้โหดู
สวยมากเลย
<laughs> แต่ว่าอันนี้มันเป็นอีกดอกอีกพันหนึ่งพี่ปาเนี่ยพันที่เราไม่ชอบอะ
มันมีหลายพัน
พันที่เราไม่ชอบอะ
พันแบบพันที่แบบว่าไอ้ดอกแหว่งๆอะพี่ไม่ค่อยชอบนะ
พันดอก ดอกคว่ำอะ พันดอกคว่ำแล้วขามันจะเล็กไง
อ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เนาะ
เออไม่ชอบเท่าไหร่
ดูแล้วไม่น่ากินอะเนาะเออ
ใช่ สวยเลือกได้
เดี๋ยวเลือกได้เพื่อนเยอะเราเลือกเลย
ใช่เราก็เลือก โอ้โห พี่ปาดอกเนี้ยเนี่ย
เออมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าโตเต็มที่ก็โอเคอยู่เนาะแต่ถ้าแบบเล็ก
ใช่ มีเหรอตรงนั้นอะ
ๆนี่ตุ้มนี้ แต่ตุ้มนี้มันไม่ค่อยมีแต่ว่าก็เอานะสงสารมันเอานะ เอาเถอะ
เอา อ่ะทุกคนเรามาตัดรัวๆกันเลยดีกว่าไหม นี่นะ โอ้โห งามมาก งามปลำเปลือ อืม โอ้โห แต่ถ้าตัดเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ตัดทีมันก็เร็ว มันก็เร็วไม่เสียเวลาหรอก อย่าใจร้อนเวลา <laughs> เวลาเก็บเห็ด หลายคน มีบางคนบอกไง
พี่น้องจ้า
โอ้ยอ่า เก็บทีละดอกแล้วเมื่อไหร่จะนี่โอ้บีก็ฟินแบบนี้ของบีเนาะ บีก็อยากให้ทุกคนฟินด้วยไง
จับบางเลยมันเพื่อน
มันก็มีแบบว่าเป็น part ที่แบบว่าเหมือนกับเออเก็บหลายดอกแล้วค่อยไปตัดอะไรเงี้ยหรือไม่ก็บางทีก็เก็บไปเลยแล้วตัดไปเลยมันก็มี หลายแบบบีก็พยายามที่จะทำให้นะ
ได้มาสวย ขามันเพื่อน ขามันใหญ่
นี่อันนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งที่มันเป็นไอเนี่ยเป็น
ไม่ไม่
แบบเนี้ยอืมนะ เราก็จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ว่า มันแต่ก็ดีที่มีให้เก็บ <laughs> เพราะว่า ไม่งั้นนะมันก็จะไม่ได้ แต่ขายาวอยู่แต่ขาเล็ก ขาแห้ง โอ้ยน้ำมูกก็ไหลโอ้ยขี้มูกไหลนี่เป็นทางเลยพี่ป้าทำไมไม่มีน้ำมูกอะ
มีสิโอ้ยพี่มีจนจะหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
วายตกใจหมดเลยค่ะ
อะไร
เฮ้ยนึกว่าท่า
โอ้ย บีก็ตกใจพี่ปา
พี่ พี่ขำตัวเองอ่ะดูดูอันนี้ดอกนี่นึกว่าทากมันอุดในรูไว้นั่นเพื่อนดู มันแบบว่าที่จริงอะมันเป็นเห็ดนะ เห็ดมันดันตัวมาแล้วมันอุดรู
ดูขา อ๋อ
แล้วรูมันกว้าง
เออเออตรงกลางอะนะ แบบนี้ก็ตัดเพลินเลยเนาะ ไปทุกคนเรา move move on ดีกว่าข้างหน้าให้พี่ปาเก็บอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยโอ้โหดู นี่ โอ้โหพี่ปา ดูดิหลังเขาเล็กอะ
พี่ปาน เออเออพี่เห็นอยู่ตรงนั้นไหม
ทำไมขามันใหญ่อย่างเงี้ย โอ้โหนี่มาเดี๋ยวเรา
ใหญ่แล้วเออ
เดี๋ยวบีจะไปถ่ายตรงที่พี่ปาจะเก็บให้ดู แต่ว่าบีมีอีกที่หนึ่ง สวยมากพี่ปาดูฝั่งบีดิ
โอ้ยอันนั้นก็สวย
ใช่ เดี๋ยวดู อันนี้ให้พี่ปาเก็บดูฝั่งนี้ ขามันอะ เนอะ
โอ้ยดูเสียวสวยมากเลยนะบีนะคน
ขาสวยมาก
ขาอวบขาอ้วนมากเลยเต่งแน่นมากเลย
ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปฝั่งขวานี่ที่บีจะเก็บดู
ไปไปไป
อู้ยังกระปุกอ่ะ เนี่ยดูดิ
พี่ไปดูสอง
มาดู
สองโอ้โหเห็นมาแต่ไกลว้าวพี่สวยมากเลย
เนอะ
เฮ้ยมันแบบ
สวยไหม
อุ้ยมันงามมากเลยเนาะ
ยังกระปุกอ่ะ
เฮ้ยมันแบบสวยโอ้ยบีภาพนี้ต้อง
พี่ปาดูขานี้ดิ
ภาพนี้ต้องขยาย
พี่ปาดูขานี้ดิ
ขาอ้วนมากเลยบี
ดูป้าเดี๋ยวจะดึงให้ดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
เดี๋ยวพี่พี่ดูขา มาดูขาก่อน
ดูขา เดี๋ยวจะให้ดู
ขาใหญ่โห
แหวก โอ้โห
แบบนี้แหละอร่อยบี
พี่ปาดู
แบบนี้เลยอร่อย
โอ้โห
โอ้บีพี่ขอแต่ทั้งนั้นน่ะ
อ่ะได้
ต้องแย่งกันอุ้ยแต่ว่ามันสวยมากเลยนะ
ให้เดี๋ยวบีเอานี้ให้ พี่ปาเดี๋ยวบีเอานี้ดู
ดอกเล็กๆแล้วก็ขาใหญ่ๆ
ดู ดูนะ โอ้
เฮ้ยไซส์ไซส์เหมือนอันนี้ของบีอันเนี้ยพี่แต่ความสั้นความยาวน่ะไม่ได้ความยาวอันนี้อันนี้พี่สั้นลงมานิดนึง
สวย เหรอ ความสั้นเออใช่เด็ โอเค ไปไปไป โอ้ยสวยเนาะ เห็ดบี
เฮ้ยคือมันสวยมากเลยเพื่อนๆจ้า
ใช่